สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ค่ะ มาดูกันนะคะว่าความรักของชาวราศีสิงห์ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วง สิบหกถึงสามสิบ กันยายนนี้นะคะ อาจจะ ไม่ตรงกับชาวสิงห์บางท่านก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกๆท่านนะคะสำหรับผู้ที่ติดตามคลิปแล้วก็ผู้ที่ติดตามใหม่ หรือแม้แต่กระทั่งว่าผู้ที่ไม่ได้ข้ามโฆษณานะคะ ขอขอบคุณด้วยใจทุกท่านจริงๆค่ะ มาดูกันนะคะว่าชาวราศีสิงห์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ว้าว โอเค ชาวราศีสิงห์สำหรับคนที่มี ครอบครัวนะคะ จะไม่ได้ถ่ายเรื่องแตกแยกเลยนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าจะไม่ถ่ายเรื่องแตกแยก ชาวสิงห์สำหรับคนที่มีครอบครัวค่ะ เร็วๆนี้เรามองว่าคุณน่าจะมีเรื่องราวของการเดินทาง ติดต่อเจรจาเกี่ยวกับธุรกรรมที่ทางที่ดินหรือเปล่าเอ่ยนะคะ หรือคุณอาจจะมีการเดินทางร่วมกันนะคะ ไปตกลงนะคะ ตกลงเรื่องของการซื้อขาย ที่ทางที่ดินก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ ของชาวราศีสิงห์ช่วงนี้คนที่มีครอบครัวค่ะนะคะ เรามองว่าเป็นห่วงเวลาคุณให้ค่านะคะ ให้ค่าให้ค่าความสำเร็จเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ คุณอยากจะได้ความสำเร็จเรื่องงานเรื่องเงินละนะคะ แต่ถ้าเรื่องภายในครอบครัวก็อาจจะมีเรื่องของความวุ่นวายเล็กๆน้อยๆบ้างแหละนะคะ ทุกครอบครัวนะคะ ตรงนี้มันขึ้นมาให้ หรือแม้แต่กระทั่งว่าบางครั้งบางคราวนะคะ คุณกับคู่อาจจะมีปัญหาอะไรที่ว่าไม่ค่อยไม่เข้าใจกันนะคะ ตรงนั้น เออเราก็เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ ไม่มีปัญหาอะไรที่ว่ามันใหญ่นะคะ เพราะไพ่ตรงนี้มันขึ้นมาดีนะคะ เรามองแบบนี้นะคะ แต่เรื่องเด่นก็เลยน่าจะเป็นเรื่องราวของเกี่ยวกับทรัพย์สินที่ทางที่อยู่อาศัยนะคะ ตรงนี้มีเรื่องราวของธุรกรรมนะคะ มีเรื่องราวของธุรกรรมที่ทางที่อยู่อาศัยที่ดินนะคะ มาเกี่ยวข้องนะคะ ในความเป็นครอบครัวช่วงนี้นะคะ อาจจะขยับขยายละต่อเติมละ หรือแม้แต่กระทั่งว่าเอ่อตกลงมีการร่วมตกลงในเรื่องของ ที่ดินนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าเรื่องของทรัพย์สินอะไรต่างๆนะคะ จะเอ่อ จะหมายถึงว่า อาจจะนะคะมีการ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรประมาณนี้ก็ได้ด้วยนะคะ ตรงนั้น ส่วน เรื่องอื่นนะคะ เรื่องอื่นถ้าจะบอกว่าชาวสิงห์ก็มีแค่อย่างเดียวก็คือหนึ่งช่วงนี้คุณลุยงานนะคะ คุณลุยงานคุณอยากปั๊มเงินนะคะ แค่นั้นเองค่ะนะคะ เรื่องอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรน่าเป็นห่วงเลยนะคะ ที่เปิดขึ้นมาให้ โอเค มาดูกันนะคะว่าคนที่มีประเด็นค่ะ คนที่มีประเด็นจะเป็นยังไงบ้างนะคะ คนที่มีประเด็นสำหรับคนที่เคยมีคู่มาแล้วหรือกำลังมีคู่อยู่หรือมีปัญหาอยู่ก็ตามทีนะคะเดี๋ยวดูก่อนว่ามันคืออะไร โอเคเรามองว่า เรามองว่าคุณอาจจะ อืมมีเรื่องราวของการตกลงเจรจาอะไรกันหรือเปล่าเอ่ยนะคะ บางท่านจบกันแล้วนะคะแต่ยังต้องมีเรื่องราวเรื่องราวของการตกลงเจรจาในเรื่องของทรัพย์สินอันนี้ก็มีส่วนด้วยนะคะรู้สึกว่าคุณไม่เอาแล้วอะกับความรักตรงนี้นะคะเราเห็นว่าคุณน่าจะ พอละไม่เอาละความรักที่ต้องเป็นฝ่าย ดูแล support ต้องเป็นฝ่ายที่ประคับประคองต้องเป็นฝ่ายที่ทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเขาหรือแม้แต่กระทั่งหัวใจด้วยนะคะเรามองว่าถ้าเรื่องหัวใจเนี่ยเหมือนกับว่าคุณเป็นฝ่ายมอบหัวใจให้เขาเต็มที่เลยแต่สิ่งที่ได้รับกลับคืนมาเขามองไม่เห็นคุณค่าหัวใจของคุณนะคะแต่ตรงนี้คุณรู้แล้วล่ะว่าโอเคระหว่างคุณกับเขามันจบกันนะคะสำหรับคนที่เป็นแฟนกันนะคือจบแล้วล่ะนะคะแต่ถ้าคนเป็นคู่อาจจะจบ แต่ยังต้องมีอาจจะมีเรื่องอะไรที่มันต้องเคลียร์กันนะคะเท่านั้นเองค่ะนะคะนี่ก็คือฝั่งคนที่มีประเด็น โอ้มีเรื่องต้องเคลียร์กันค่ะนะคะมีเรื่องต้องตกลงกันร่วมกันเคลียร์กันนะคะเคลียร์ในเรื่องของทรัพย์สินก็ได้เคลียร์ในเรื่องของอืมภาระหน้าที่ที่ต้อง ต้องมีการ จ่ายให้กันก็เป็นได้ไปได้ด้วยนะคะตรงนี้เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเขาคนนั้นของชาวราศีสิงห์ค่ะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เราเห็นว่าเขาคิดว่าเขา ช่วงนี้เขารู้อยู่แล้วล่ะว่านับจากนี้ไปนะคะเขาอาจจะคิดในใจว่านับจากนี้ไปเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันเป็นไปไม่ได้ นะคะเป็นไปได้ยากนะคะช่วงนี้เขาก็พยายามเรามองว่าเขาก็อยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อสร้างฐานะของเขาเองนะคะตรงนั้นหรือก่อนหน้านี้เขาก็เคยแล้วกับคุณสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะร่วมกันนะคะแต่ตรงนี้มันมีเรื่องราวของการยื้อกันละนะคะเป็นความรักที่มันยื้อกันมาสักพักแล้วด้วยนะคะแต่ถึงเวลาที่มันเหมือนกับว่าโอเคกำลังอยู่ในห้วงของการตัดสินใจแล้วล่ะว่าต่อไปเนี่ยมันคงไม่ใช่แล้วมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากมายนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่ามันไม่ได้มันมีอะไรที่ เขารู้ตัวว่าทุกสิ่งทุกอย่างวันข้างหน้ามันมองไม่เห็นช่องทางที่จะไปต่อได้นะคะทำให้เขาทุกทุกวันนี้นะคะเขาก็มองมองมองตัวเองดีกว่านะคะมองรอ มองด้วยรอด้วยนะคะหรือกระทำอะไรต่างๆนานาที่ว่าให้ค่าในเรื่องของความสำคัญให้ค่าในเรื่องของการงานนะคะอยากจะมีงานที่มั่นคงอยากจะมีอนาคตที่มั่นคงรองรับชีวิตของเขาเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเขากับคุณเนี่ยมันไปต่อยากละนะคะมันยื้อกันมาแล้วด้วยนะคะตรงนี้เดี๋ยวมาดูนะคะว่า <coughs> ความในใจของชาวราศีสิงห์นะคะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ความในใจของชาวราศีสิงห์ค่ะ เขาบอกมาว่าทุกวันนี้คุณก็ทำเพียงแต่พยายามสร้างฐานะให้กับตัวเอง สร้างเนื้อสร้างตัวให้กับตัวเองมีความมั่นคงนะคะ มีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นอะไรประมาณนี้คุณอยากจะมีทรัพย์สินสักอย่างหนึ่งเป็นชิ้นเป็นอันเป็นของตัวเองแล้วช่วงนี้นะคะแต่ถ้าเรื่องความรักต่อให้คุณมีใจให้เขาไปยังไงก็ตามทีนะคะเขาบอกมาว่าตัวตนของคุณคุณก็ใช้เวลาช่วงนี้แหละเพื่อพยายามลืมเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาแล้วคุณก็ไม่ได้คิดจะแก้ไขไม่ได้คิดจะเคลียร์ด้วยไม่สนใจด้วยนะคะตรงนั้นหรืออาจจะเป็นเพราะเอเพราะเขาเองหรือเปล่าที่เป็นฝ่ายเทคุณไปโดยไม่คิดจะเคลียร์อะไรต่างๆนานานะคะมันเหมือนกับว่า ลืมดีกว่าอดีตที่ผ่านมาเพราะคุณรู้อยู่แล้วความรักที่มีให้ต่อไปยังไงก็ตามมันก็วนอยู่ที่เดิมนะคะมันไม่ได้ดีไปกว่านี้มันไม่ได้พัฒนาไปกว่านี้มันไม่ได้ก้าวไป อีก step หนึ่งมากกว่านี้นะคะตรงนี้นี่คือสิ่งที่คุณรับรู้แล้วก็ชัดเจนกับตัวเองนะคะคุณพยายามมองหาความนับจากนี้ไปคุณจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณคุณจะหาความสุขให้กับตัวเองหาความสำเร็จให้กับตัวเองอย่างเดียวเองนะคะตรงนั้น ความสุขความสำเร็จค่ะคือคือสิ่งที่อยู่ในใจของชาวราศีสิงห์แต่ถ้าเรื่องของความรักคุณมีอดีตคุณมีบทเรียนคุณมีเหตุการณ์ที่ผ่านมาเป็นที่ตั้งละนะคะก็ใช้แค่ว่าทุกวันนี้นะคะพยายามลืมลบลืมมันไปนะคะให้อดีตมันมันลืมออกไปจากใจของคุณนะคะเท่านั้นมาดูนะคะว่า ความในใจของเขาบ้างสิคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เราเห็นว่าชาวสิงห์คุณเข้มแข็งอ่ะเนี่ยเขาบอกว่าคุณจะทำคุณทำอะไรคุณก็คุณลุยแล้วคุณไม่ค่อยอยากจะสนใจละเรื่องราวที่ผ่านมานะคะจบแล้วก็จบจบแล้วก็จบกัน นะคะตรงนี้ โอเคค่ะนะคะเขา อืมถ้าจะบอกว่าความรักครั้งนี้มันเป็นเรื่องของคนอื่นเข้ามาแทรกแซงแล้วล่ะนะคะที่ที่เขามองไม่เห็นหนทางออกตรงนี้ละนะคะหนทางออกคือการไปต่อกับคุณ นะคะเป็นเพราะเขาตั้งแต่แรกหรือเปล่าที่ไม่รู้จักเลือกด้วยกักคนนู้นกับกักคุณนะคะเหยียบเรือสองแคมนะคะนี่แหละค่ะคือหนทางที่เขามองไม่เห็นช่องทางออกเลยที่ว่ามันจะดีขึ้นนะคะแล้วเขาก็ไม่คิดจะตัดสินใจแล้วก็ไม่คิดจะเลือกด้วยนะคะตรงนี้ เพราะว่าหนึ่งเป็นความต้องการของเขาจริงๆสองเขาจะทำอะไรเขาก็เอาตัวเองเรามองว่าเขาเอาตัวเองเข้าได้อะเอาความสุขสบายเอาของตัวเองไว้ก่อนอะไรแบบนี้นะคะ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่มันต้องจบกันจริงๆนะคะแล้วเขาก็น่าจะรู้ตัวว่าเรื่องราวครั้งนี้เป็นบทเรียนครั้งใหญ่ของเขาก็ได้ที่เขาทำตัวแบบนี้ที่เขาทำอะไรก็นึกเอาแต่ได้เข้าตัวเองนึกเอาตัวเองสุขสบายไว้ก่อนนึกเอาตัวเองมีความสุขไว้ก่อนนะคะเป็นที่ตั้งนะคะตรงนั้น ขอดูหน่อยค่ะขออีกใบก็ได้ไหม มา แล้วที่สำคัญความรักของคุณเนี่ยมันน่าจะเป็นการยื้อกันมาสักพักแล้วด้วยมันเป็นความรักที่มันจืดจางกันมาสักพักแล้วอะลองยื้อกันดูอะยื้อเท่าไหร่มันก็ไปต่อ ไปต่อไม่ได้ด้วยนะคะตรงนั้นทำให้เขามีคนอื่นเข้ามาพัวพันนะคะ เหตุการณ์ตรงนี้แหละมันก็คือบทเรียนบทเรียนราคาแพงสำหรับเขาเลยที่ความรักกับความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันต้องจบลงนะคะ มาดูกันค่ะ มาดู แนวโน้มนะคะ ขอเก็บหน่อย โอ้ มันไม่น่าจะเป็นเรื่องของการยื้อกันเองแล้วนะมันไม่น่าจะเป็นเรื่องราวของความรักที่มันจืดจางอย่างเดียวแล้วมันเป็นความรักที่มันมีคนอื่นเข้ามาแทรกด้วยนะคะ แต่เราเชื่อว่าชาวสิงห์แนวโน้มของคุณจริงๆแล้วเนี่ย ทำไมเรามองเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณที่มันมี แนวโน้มของคุณวันข้างหน้าจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาชีวิตของคุณปลดล็อกชีวิตคุณนะคะเป็นความรักครั้งใหม่ที่ทำให้คุณหลุดพ้นจากอดีตที่มันแย่ๆอดีตที่ไม่เคยมีทางออกมาเลยหรือคุณอาจจะจมอยู่กับอดีตที่มันไม่มีทางออกหรือคุณอาจจะเหมือนกับว่า ไม่อยากจะวุ่นวายกับความรักคืออาการของคน ถอดใจในเรื่องของความรักก็เป็นไปได้แต่เรามองว่าอนาคตวันอันใกล้เนี้ยนะคะจะมีความรักครั้งใหม่เข้ามาปลดล็อกหัวใจคุณ นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรามองว่าตัวตนของคุณจริงๆแล้วน่ะ คุณคิดอย่างเดียวอะนะคะคุณคิดอย่างเดียวว่าคุณไม่อยากจะเจอความรักที่มันแย่คุณไม่อยากจะเจอความรักที่มันมีเรื่องของการโกหกกันมีเรื่องของการทำอะไรไม่ไม่ซื่อสัตย์ต่อกัน ทำอะไรปิดบังกันไปแอบมีคนอื่นนะคะ คุณอยากจะได้ความรักที่มันมั่นคงอยากจะได้ความรักที่มันไปต่อได้อยากจะได้ความรักที่มัน มัน มันคลองคู่กันแล้วไปต่อกันได้อะนะคะตรงนั้นไปต่อหมายถึงว่า อยู่กินกันนะคะเป็นคู่ผัวตัวเมียแบบที่ว่ามีแต่ความสุขความเจริญนะคะคุณอยากจะได้คู่ที่มีอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขความเจริญด้วยนะคะตรงนี้แต่เรามองว่าเดี๋ยวคุณก็จะได้เจอนะคะแต่ถ้าบอกว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมามันไม่ใช่แล้วนะคะมันไม่ใช่จริงๆคุณไปรับรู้มาคุณไปจับโป๊ะได้ นะคะ วันข้างหน้า ต่อให้เขาหวนมายังไงเราก็คิดว่าถ้าเขาคิดจะหวนหรือเขาจะหวนอะไรกับคุณมายังไงก็ตามทีเราคิดว่าคุณ ไม่สนใจดีกว่านะคะเรามองว่าคุณไม่ได้สนใจตรงนี้เรามองว่าคุณจะให้ค่าในการเริ่มต้นชีวิตใหม่โอกาสใหม่ให้กับตัวเองนะคะ โอเคค่ะนี่ก็คือแนวโน้มของฝั่งชาวสิงห์นะคะ ชาวสิงห์คุณไปจับโป๊เขาได้อะว่าเขามีคนอื่นอะว่าเขาไปแอบมีกิ๊กหรือเขาไปแอบคุยกับคนอื่นนะคะตรงนี้ต่อให้เขาจะหวนกลับมาหาคุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณไม่เอาคุณเลือกที่จะโอกาสใหม่ให้กับตัวเองดีกว่านะคะ มันไม่มีทางออกเหนืออื่นใดเลยยิ่งคนที่เคยเป็นคู่ครองกันแล้วนะ นะคะมันมีเรื่องของนิตินัยเข้ามาเกี่ยวข้องอีกต่างหาก ส่วนตัวเขาเองทุกวันนี้เขาก็ให้ค่าให้ความสำเร็จตัวเองอยู่แล้วเขารู้อยู่แล้วชัดเจนว่าโอเคเขาเขาคุณไม่มีเขาคุณก็อยู่ได้คุณก็เข้มแข็งคุณก็มีฐานะมีงานมีการที่มั่นคงที่สร้างอะไรด้วยได้ด้วยตัวเองได้นะคะนี่คือเขารู้อยู่แก่ใจว่าอืมไม่มีเขาก็ไม่เป็นไม่มีเขาคุณก็อยู่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็เชื่อว่าในบางคู่มีเรื่องราวของนิตินัยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยสำหรับคนที่เป็นคู่ครองกันนะคะเคยแต่งกันอะไรประมาณนี้แต่ถ้าคนที่เป็นแค่คู่รักมันก็ย่อมหมายถึงว่าโอเคเขาก็เริ่มอยู่ได้สร้างฐานะให้กับตัวเองดีกว่านะคะไอ้เรื่องการปกปิดปิดบังซ่อนเร้นนี่แหละนะคะคือผลการกระทำของเขาเองที่ทำให้เขาอะต้องเจอสภาพเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยค่ะเขาบอกมาว่าเป็นเพราะตัวเขาเองจริงๆแนวโน้มของเขานะคะ ที่ทำให้เกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นมานะคะ แต่จากนี้ไปสิ่งที่เขาให้ความสำคัญ นะคะเรามองว่ากลับกลายเป็นเรื่องของฐานะเรื่องของหน้าที่เรื่องของบทบาทหน้าที่การงานซะส่วนใหญ่นะคะแต่ถ้าเรื่องราวระหว่างคุณมันไม่มันมองไม่ค่อยจะเจอช่องทางแล้วอะนะคะแทบจะไม่มีช่องทางดีกว่านะคะที่จะ ที่จะหวนกลับมาได้ที่จะ กลับมาเป็นแบบเดิมนะคะ บางท่านที่ยังอยู่ในสถานะที่จบกันแต่มีบางท่านที่ว่ายังไม่ได้เคลียร์อะไรกันในเรื่องราวของทางนิตินัยนะคะอันนั้นก็อยู่ที่ว่าขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของชาวราศีสิงห์ว่าคุณจะตัดสินใจยังไงนะคะแต่บางท่านเนี่ยไม่มีอะไรที่ต้องเคลียร์นะคะก็ยอมหมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นอดีตละนะคะเขากลับมาคุณคุณสิงห์คุณก็ไม่เอาเรียบร้อยละนะคะรู้สึกว่าคุณให้ค่าความสุขความสำเร็จตัวเองวันข้างหน้าเปิดโอกาสให้กับตัวเองในวันข้างหน้าซะดีกว่านะคะเนี่ยค่ะเขารู้ตัวนะคะว่าเขาทำแบบเนี้ยนะคะมันมีเรื่องของคนอื่นเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์แล้วมันก็เป็นอุปสรรคมากเลยสำหรับคุณที่จะไปต่อนะคะแล้วเหนืออื่นใดการกระทำของเขามันเป็นการกระทำที่เรามองเห็นว่ามันเป็นการจงใจ นะคะเป็นการจงใจอยากจะทำอะไรที่ว่าเผื่อตัวเองมีความสุขอะไรแบบนี้ นะคะมันก็เลยมีผลแบบนี้ตามมานะคะมีเหตุที่หนึ่งแล้วก็ต้องมีเหตุที่สองตามมานะคะ มาดูค่ะ บทสรุปค่ะของชาวราศีสิงห์นะคะ เขาบอกว่าความสัมพันธ์ที่ ชาวสิงห์ความสัมพันธ์ที่มันเป็นรักสามเศร้าความสัมพันธ์ที่มันพัวพันความสัมพันธ์ที่เขากักความสัมพันธ์นับจากนี้ไปคุณหลุดพ้นเรียบร้อยแล้วนะคะเขาบอกว่าคุณอาจจะหลุดพ้นเรียบร้อยแล้วการหลุดพ้นตรงนี้คือการอาจจะเป็นการตัดสินใจของชาวราศีสิงห์เองก็ได้ว่าโอเคตัดจบแล้วพอสักทีฉันเสียใจก็จริงในในการตัดสินใจของฉันแต่ฉันก็จะไม่หวนกลับมาละนะคะหรือแม้แต่ครั้งว่าคุณอาจจะรู้แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่สามารถหวนกลับมารักกันแบบเดิมได้นะคะทุกอย่างมันสายไปนะคะถึงโอกาสของชาวราศีสิงห์ที่คุณจะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะอะไรเดิมๆมาอะไรแย่ๆมาเขาบอกมาว่าคุณอาจคุณหลุดพ้นแล้วชีวิตของคุณนะคะน่าจะกำลังเจอเผชิญความสุขความสำเร็จนะคะการเริ่มต้นชีวิตใหม่กำลังก่อเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์นะคะคุณอาจจะมีความสุขกับเพื่อนๆคุณมีความสุขกับสังคมโดยที่ถ้าเรื่องของความรักคุณเบรกและคุณเบรกเรียบร้อยแล้วนะคะตรงนั้นถึงจะเสียใจยังไงก็ตามแต่คุณเลือกที่จะเบรกเลือกที่จะจบเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้กับตัวเองฟ้าวันใหม่ยังรอคุณอยู่โอกาสใหม่ยังรอคุณอยู่หนทางแห่งความสุขยังรอคุณอยู่เบื้องต้นเบื้องหน้านะคะแล้วก็เป็นห่วงเวลาที่เราเหมือนกับว่าชาวราศีสิงห์คุณ คุณ คุณเคยยื้อมาสักพักใหญ่ๆแล้วคุณเบรกแล้วอะนะคะพอละไม่ไหวแล้วอะไรประมาณนี้ตัดสินใจเสียใจก็เสียใจแต่ก็ต้องตัดสินใจนะคะโอเคนี่ก็คือบทสรุปของชาวราศีสิงห์สำหรับคนที่มีประเด็นนะคะเดี๋ยวมาดูคน โสดนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างเอ่ยคนโสดของชาวราศีสิงห์ค่ะ โอเคคนโสด อืมอาการอาการอารมณ์ของคุณรู้สึกว่าคุณไม่ค่อย อยากจะมีความรักช่วงนี้สักเท่าไหร่เลยไหม อาการของคุณอะนะคะอาการของคุณเหมือนกับคน คนปล่อยวางดีกว่านะคะรู้สึกว่าเป็นอาการของคนปล่อยวาง คุณมีบทเรียนมาคุณบอกว่าคุณอยู่ได้คุณเข้มแข็งใครเข้ามานับจากนี้ไป คุณไม่จำเป็นจะต้องรีบร้อนตัดสินใจเลยคุณขอเลือกจริงๆก่อนขอชัดเจนจริงๆก่อนขอให้แน่ใจก่อนว่ามาแบบถูกต้องถูกต้องตรงนี้หมายถึงหนึ่งศีลธรรมด้วยความถูกต้องไม่ผิดไม่มีผิดศีลด้วยนะคะเนี่ยค่ะเขาบอกมาว่าคุณอาจจะได้พบเจอใครสักคนหนึ่งนะคะตรงนี้แต่คุณก็ขอดูให้คุณบอกว่าคุณขอดูดีๆนะคะคุณขอดูดีๆเลยนะคะตรงนี้ คุณอยากจะได้ความสำเร็จของตัวเองซะมากกว่า คุณมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องต้องทำในชีวิตนะคะ การเรียนรู้ชีวิตที่ผ่านมาบทเรียนชีวิตที่ผ่านมาทำให้คุณเหมือนกับว่า โอเคนับจากนี้ไปคุณรู้อะไรมาหมดแล้วคุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วนะคะใครเข้ามาใหม่คุณก็ไม่ได้รีบด่วนตัดสินใจมากนักซะทีเดียวนะคะตรงนี้ชาวราศีสิงห์คุณอาจจะได้ใครสักคนหนึ่งนะคะอาจจะเป็นคนมีตำหนิก็ได้ นะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าอาจจะเป็นคนทางไกลก็ได้นะคะ มี เรามองว่ามีความรักนะคะเขาอาจจะมีความรักมีใจให้คุณนะคะเข้ามาในตำแหน่งที่มีใจนะคะ มาคอยดูคุณด้วยคอยอยากเขาอยากจะรู้เรื่องราวของคุณเขาอยากจะเข้าใกล้ตัวคุณเขาอยากจะศึกษาชีวิตของคุณนะคะตรงนั้นถ้าคุณลองเปิดโอกาสให้เขาเราเชื่อว่าการ ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันอาจจะมีการดูใจกันนะ นะคะต้องบอกแบบนี้ว่าอาจจะมีการดูใจกันค่ะนะคะ อาจจะเป็นไปในลักษณะที่อาจจะไม่ชอบบ้างนะคะอาจจะไม่ชอบบ้างอาจจะไม่ถูกสเปคบ้างแต่คุณก็ลองศึกษาดูใจเรียนรู้กันไปไม่เสียหายอะไรนะคะแต่คุณก็ดูพฤติกรรมเขาอะว่าเขาอะมาเต็มร้อยไหมมาแบบว่าเดี๋ยวเดี๋ยวโผล่หรือเปล่ามาแบบว่าเอ้ยไปแอบมีใครมาก่อนหน้านี้ไหมแล้วเดี๋ยวมาคุยกับคุณอันนี้คุณก็คอยดูเขาอยู่ห่างๆเหมือนกันนะคะของชาวราศีสิงห์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความรักครั้งใหม่เราเชื่อว่านะคะเอ่อเป็นโชคเป็นโอกาสของคุณนะคะต้องใช้คำว่าเป็นโอกาสของคุณที่มีค่ะมีคนดีๆเข้ามานะคะหาคุณนะคะตรงนั้นแต่ตัวตนของคุณอ่ะคุณไม่ค่อยจะสนใจสักเท่าไหร่เพราะคุณรู้สึกว่าตัวเองอะค่ะนะคะไม่ได้ด้อยค่าเลยตัวเองเนี่ยมีมีความสามารถอะไรตั้งหลายสิ่งหลายอย่างที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองอ่ะดำเนินต่อไปได้ด้วยลำแข้งของตัวเองด้วยสองมือของตัวเองด้วยหนึ่งสมองของตัวเองนะคะตรงนี้ ดูนะคะ ว้าว ชาวสิงห์ คุณจะได้พบเจอใครคนหนึ่งจริงๆแต่เรามองว่าคนนั้น perfect มากอะเนี่ยค่ะเข้ามาเป็นคู่คุณนะคะ perfect ตรงนี้หมายถึงคุณวุฒินะคะ คุณวุฒิมาเต็มนะคะวัยวุฒิก็มาเต็มนะคะตรงนี้ ประสบการณ์ก็เต็มร้อยด้วยนะคะตรงนั้น <coughs> เนี่ยค่ะเป็นการเปลี่ยนแปลงของชาวสิงห์จริงๆ โชคเรื่องคู่มาเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ชาวสิงห์ถ้าคุณจะหลีกเลี่ยงเราก็มองว่าคุณก็หลีกเลี่ยงได้ยากนะคะบทคราวจะมาก็ต้องมาตรงนี้คู่มาหาคุณแล้วนะคะเนี่ยนะคะตรงนั้นอยู่ที่ว่าคุณก็ศึกษาดูใจกันไปคุณดูดูเข้าไปก่อนก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะนี่คือคู่ค่ะอีกอย่างหนึ่งมันมีอะไรที่ว่าทำชีวิตของคุณมันเปลี่ยนแปลงมาที่ว่าคุณไม่ ไม่สามารถไปไปฉุดรั้งได้ในเรื่องของอดีตนะคะมันเป็นอะไรที่มันจบมาแบบ ชั่วข้ามคืนปุบปับฉับพลันจริงๆทำให้สภาพใจของคุณคุณอาจจะมีอคติในเรื่องของความรักหรือคุณยังขยงขยงในเรื่องของความรักอยู่ก็เป็นไปได้นะคะโดยที่คุณก็พยายามเอ่อพยายามแบบว่า อืม พยายามแบบไม่ค่อยจะยอมเปิดใจซะทีเดียวนะคะแต่เราเชื่อว่าถ้าคุณลองเปิดใจดูนะคะคนคนนี้บอกแล้วว่ามาเต็มนะคะทั้งวัยวุฒิทั้งคุณวุฒิทั้งประสบการณ์นะคะ เขาบอกว่าคุณไม่อยากจะเสียเวลากับความรัก คุณขอลุยลุยงานได้ไหมมีงานที่คุณต้องทำเยอะแยะมากเลยคุณอยากจะได้ความสำเร็จให้กับชีวิตของตัวเองจริงๆนะคะตรงนี้แล้วอีกอย่างมันเป็นห่วงเวลาของการเปลี่ยนถ่ายชีวิตของคุณจาก จากอดีตสู่ปัจจุบันสู่อนาคตด้วยที่คุณพยายามเข้มแข็งได้ด้วยตัวเองพยายามพยายาม perfect ได้ด้วยตัวเองพยายามมีทุกสิ่งทุกอย่างครบถ้วนบริบูรณ์สมบูรณ์แบบได้ด้วยตัวเองนะคะแต่เราเชื่อว่าความรักครั้งใหม่นี้แหละค่ะนะคะถึงบทที่คุณจะต้องเจอคุณก็ต้องเจอนะคะมาทำมาเติมเต็มชีวิตของคุณให้คุณมีความ perfect มากยิ่งขึ้นนะคะเออมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบทั้ง ฐานะการงานการเงินแล้วก็คู่ครองด้วยนะคะนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของชาวราศีสิงห์ค่ะนะคะก็อยากให้ลองเปิดใจดูไม่ว่าเราจะอายุอานามขนาดไหนแล้วก็ตามความรักมันไม่ได้เป็นเรื่องของการเสียหายนะคะ ความรักไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายเลยเปิดใจดูดูใจเขาว่าเขามาดีไหมว่าเขามาในลักษณะที่ว่า เอ่อมีเรือพ่วงมาไหมอะไรแบบนี้เราไม่ได้เสียหายตรงนั้นนะคะแค่เปิดใจถ้าไม่ใช่ เราค่อยเบรกก็ ทีหลังก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะลองคุยลองดูใจเขาดูว่าเขาว่าซื่อสัตย์และซื่อตรงแล้วก็มั่นคงไหมโอกาสมาถึงคุณแล้วนะคะของชาวราศีสิงห์กับความรักครั้งใหม่นะคะที่เข้ามา โอเคนะคะเราเชื่อว่าชาวราศีสิงห์เป็นคนใจเด็ดใจแข็งนะคะ บางครั้งบางคราวเป็นอะไรที่คุณยังไม่อยากจะได้ความรักแต่เรามองว่าความรักที่ดีเข้ามาก็ไม่เสียหายสักเท่าไหร่นะคะเป็นกัลยาณมิตรต่อกันได้คลิปนี้ของชาวสิงห์ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ไว้ติดตามคลิปความรักธาตุไฟนะคะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ